อ่ะ ชี้ นี่ครับโอ้โหชี้ ครับ นี่ครับตีติด สวย เยี่ยมชี้วางมา สวย
ไม่ได้เล่นเป็นแบบ
ชี้มา
น้ำหนัก
อ่ะเก้าไปอีก เก้าวางมา อือหือชี้มา ใจเย็น ชี้ นี่ครับโอ้โหชี้
เต็มร้อยวะ
เก้าครับ สวยเอาชี้ ตีไล่ครับน้องซูชิตีไล่เลยครับ ชี้มานี่มาโอ้ เสียหนึ่งมา เยี่ยม ครับ นี่ครับตีติด เยี่ยมชี้มา ชี้ต้องวางชนะลูกนี้ให้ได้ สวยเยี่ยม ไม่เป็นไรก้าวต้องตีติดให้ได้ สวย เยี่ยมชี้วางมา
เลย
สวย เสมอกันหนึ่งหนึ่ง
เก่งข้าว
ลูกกลาง อืม
เดียว ด้วยของตับแหนบด้วยเนี่ย
ฟ้าก็คัดได้นะชูติ้งฟ้าเผื่อชนะคอสดี
อันไหนอ่ะ ตรงนี้เปล่า
อือตีตีติดสองลูกครับตีโดนหนึ่ง อือเต็มเหล็กดีว่ะ ทำไมชิตรงๆใจเย็น โอ้โห ว่าเอาหน่อย ลอยกว่านี้อีก
อ่ารูปรูปอะไรรูปพิตตี้ ไดเวเตอร์ไดเวเตอร์หนึ่งร้อย
<laughs>
อะไรควายร้อย
ใส่สตั๊ดด้วย
นี่นานๆมาทีหนึ่งนะครับ
บังโน
ไม่โดนเลย
ใส่ใส่สตั๊ดอะไร เนี่ย
บังโน
นี่โดนแล้ว
เออ ยกข้ามนี่ เอาเอาลูกนั้นลูกไปตรงนี้เดี๋ยวเอาลูกไปตรงนี้
อืมท่าใหม่เนี่ย